สวัสดีสวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเดินชมนะคะสวนดอกไม้นะคะนี้นะคะ คือสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดทุกคลิปของแพรพร้อมนะคะ เดี๋ยวแพรจะเอาลงคลิป แพรจะให้ดูนะคะว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้คือสวยงามมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ คือสวยงามมากเลยนะคะ ข้างล่างเขาจัดสวยมากเลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะ คือตกแต่งได้สวยมากเลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะโหมีรถดอกไม้เลยเอามือไปยืนลูกพี่แพรถ่ายรูปให้ครับเอามือไปยืนเลยครับลูกหันหน้ามาครับ โอ้สีแดงทั้งตัวเลยอ่ะหันหน้ามาค่ะมือ 1 2 3ชู2 นิ้วครับ โอ้โหหล่อมากเลย1 2 3โอ้โหมีดอกไม้ให้ด้วยNo no no นี่นะคะคือ เทศกาลอะไรไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่า มันสวยมากเลย วันนี้เราพา มาเดินชมดอกไม้นะคะ นี่นะคะเขาจัด ตกแต่งสวยมากเลย อ๋อ ไม่ไปจับของคุณนะลูก นี่นะคะ คือดอกไม้เขาจะสวยมากเลย นี่นะคะ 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 โอ้ ข้างล่างก็จะสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีนายแบบเอาหันหน้ามาครับ หันหน้ามาครับมัมเมอร์ เมื่อหันหน้ามาลูกพี่แพรถ่ายรูปให้หนึ่งสองสามชูสองนิ้ว โอเคหล่อแล้วลูก หล่อแล้วครับ นี่นะคะ